Welcome back to my YouTube channel Mobile Review Pro วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสและมีหลายคนจับตามองอย่าง Samsung Galaxy A38 รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาเข้าถึงได้ง่าย แต่ยังคงได้ฟีเจอร์และดีไซน์ที่ดูพรีเมียมไม่แพ้รุ่นท็อปของ Samsung เลย เริ่มจากแพ็คก็ดีไซน์ภายนอกที่ต้องเบากว่าดูทันสมัยมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนก่อนตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีความบางและเบา แต่ยังคงแข็งแรงด้วยวัสดุที่ทนทาน ผิวสัมผัสด้านหลังดูเรียบหรูและมาพร้อมกับการจัดวางกล้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Galaxy A Series ซึ่งหลายคนชื่นชอบเพราะมันดูสะอาดตาและมินิมอลมาก หน้าจอของ Samsung Galaxy A38 ใช้เป็น Super AMOLED ขนาด 6.6 นิ้วความละเอียด FHD+ ซึ่งให้สีสันสดใสคมชัดและมี Refresh Rate 120 Hz ที่ทำให้การเลื่อนหน้าจอและการเล่นเกมดูไหลลื่นแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังเล่นโซเชียลหรือการเล่นเกมกราฟิกสูงๆ ก็สามารถมอบประสบการณ์ที่ดีได้อย่างน่าประทับใจนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Eye Comfort Shield ที่ช่วยกรองแสงสีฟ้าลดอาการล้าของดวงตาเมื่อใช้งานในที่มืดเป็นเวลานานๆอีกด้วย ในด้านประสิทธิภาพ Galaxy A38 มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานทั้งทั่วไปและการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี บวกกับแรมที่ให้มามากถึง8 GB และความจุภายใน 128 GB ที่สามารถเพิ่ม microSD card ได้ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บไฟล์รูปภาพ วิดีโอหรือแอปพลิเคชันต่างๆ การใช้งานโดยรวมถือว่าลื่นไหลเปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนรอคอยคือเรื่องกล้อง โดย Samsung Galaxy A38 จัดเต็มมาด้วยกล้องหลักความละเอียด 50 MP ที่มาพร้อมระบบกันสั่น OIS ทำให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยออกมาคมชัดและสว่างขึ้นกว่าเดิม รวมถึงยังมีกล้อง Ultra Wide และ Macro ที่ช่วยให้การถ่ายภาพหลากหลายมากขึ้น ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดสูงถึง 16 MP เหมาะกับการเซลฟี่หรือวิดีโอคอลที่คมชัดและดูเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีโหมด AI ที่ช่วยปรับภาพให้ออกมาสวยงามโดยไม่ต้องแต่งเพิ่มมากมาย แบตเตอรี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ เพราะให้ความจุถึง 5,000 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับการใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ และยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว 25W ที่ทำให้การชาร์จแบตไม่ต้องใช้เวลานาน เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งสายทำงานและสายเล่นเกมที่ต้องใช้งานมือถือแบบจัดเต็ม ด้านซอฟต์แวร์ Galaxy A38 มาพร้อมกับ One UI เวอร์ชันล่าสุดที่ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ซึ่งมีการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานมากขึ้น เช่นการปรับแต่งหน้าจอการควบคุมความเป็นส่วนตัวรวมไปถึงระบบความปลอดภัยที่ Samsung ให้ความสำคัญมาตลอด เมื่อพูดถึงเรื่องราคากับสิ่งที่ได้จาก Galaxy A38 ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะแม้จะอยู่ในกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับกลาง แต่ฟีเจอร์ที่ให้มานั้นแทบไม่ต่างจากกลุ่มที่ในซีรีส์ Galaxy S เลยใครที่กำลังหาสมาร์ทโฟนราคาไม่แรงเกินไป แต่ได้ประสบการณ์การใช้งานที่ครอบคลุมทั้งการถ่ายภาพ การเล่นเกม และการใช้งานทั่วไปรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าลงทุนอย่างยิ่ง สรุปแล้ว Samsung Galaxy A38 เป็นสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ดูดี หน้าจอคุณภาพสูง ประสิทธิภาพที่ลื่นไหล กล้องที่ถ่ายออกมาได้สวยงาม และแบตเตอรี่ที่อึดทนในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ในปีนี้ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับ Galaxy A38 รุ่นนี้ครับ